สวัสดีครับผมเอลำปางนะครับวันนี้จะพามาดูนะครับรูปเหมือนปั๊มพ่อโสธรปี 2508 หน้าเทวดานะครับเศียรท่านนะครับจะแบนตรงแล้วก็หักลงมาครับจะไม่เหมือนพิมพ์พวกหน้าใหญ่หน้าเล็กหน้าใหญ่หน้าเล็กนะครับเศียรตรงนี้ครับเขาจะกลมมนไปเลยหน้าก็จะเหลี่ยมๆนะครับออกสี่เหลี่ยมใหญ่ๆหน่อยขาตรงนี้ครับตรงกำไลแขนสองข้างด้านล่างจะมีเส้นแตกวิ่งออกไปด้านข้างครับเป็นเส้นแตกครับเห็นไหม คมๆวิ่งออกไปตรงเส้นนี้ครับจะมีเส้นแหลมๆคมๆวิ่งมาชนนะครับผ้าทิพย์เส้นคมๆ2เส้นครับวิ่งมาชนผ้าทิพย์อีกฝั่งก็เช่นกันครับจะมีเส้นแตกเห็นไหมครับวิ่งเหนือบนเส้นพาดเห็นไหมครับ เป็นเส้นแตกคมๆเห็นไหมครับ พลิกด้านหลังมาคำว่า 2508 จะเป็นตัวหนังสือจมครับจะมีเส้นขีดในคมๆครับเป็นเส้นผ่านเลข8เลข0เลข5คมๆนะครับนะตรงสังกติตรงนี้ครับจะมีเส้นแตกคมๆเป็นเหมือนหนามเป็นรอยปริแตกคมๆครับ ตรงข้างสังกติตรงนี้ครับเป็นรอยปริ ตรงนี้ครับจะเป็นเหมือนรอยเสี้ยนกระแทกวิ่งลงมาเป็นรอยเสี้ยนวิ่งลงมานะครับทั้งสองฝั่งเลยนะนี่ครับไหมตรงเส้นรัดประคตเอวครับจะมี2เส้นหนาๆตรงกลางจะเป็นเส้นบางๆวิ่งผ่าน เส้นบางๆวิ่งผ่านตรงกลาง1เส้น2เส้นด้านข้างครับก็จะเป็นเหมือนรอยตะไบครับเห็นไหมเป็นรอยเส้นเส้นเส้นเล็กๆครับนะครับรอยเฉาะรอยแต่งตะไบครับ ใต้ฐานคือรูเจาะอุดกิ่งแล้วก็มีการกลึงนะครับกลึงเห็นไหมรอยกลึงรอยกลึงเส้นจะมีหนา มีบางมีหนามีบางไม่เท่ากันเห็นไหมหนาบางเล็กไม่เท่ากันสลับกัน นะครับสวยๆองค์หนึ่งก็หลักหลายๆพันนะครับ
ท่านไหนที่ฟังเนื้อหาหรือดูแล้วไม่ทันนะครับ สามารถดูรูปชี้ตำหนิเพิ่มเติมหลังท้ายคลิปนี้ได้เลยครับ เป็นความรู้แล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับ ท่านไหนที่มีพระเครื่องของเก่าของสะสมทั่วไปนะครับนะผมยินดีรับเช่ารับจำนำพระเครื่องของเก่าของสะสมทุกชนิดนะครับส่งมาขายตาม ID Line ที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ผมเอลำปางต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สำหรับใครที่สนใจอยากจะมาทางร้านเรานะครับ อยู่ใกล้กับตลาดรังสิตนะครับ หรือค้นหาร้านดีสยามพระเครื่องจาก Google Map ได้เลย ร้านเราจะอยู่ก่อนถึงซอย 21 ด้านหน้าก็จะมีเขียนคำว่ารับเช่าพระตัวใหญ่ๆเลย สามารถเข้ามานั่งรอข้างในได้ ใครปล่อยเช่าพระหรืออยากเช่าพระสามารถมาที่ร้านได้เลยนะครับ